สวัสดีครับ คลิปนี้มาอยู่กับช่องศักดิ์สร้างความสุข คลิปนี้ผมจะมาแชร์ความรู้นะครับ มาแนะนำแอปตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแอปโซเชียลนะครับ นี่นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ครับ สีเหลืองนะครับ ชื่อ เลม่อน แปด นะครับ มันก็จะคล้ายแอป TikTok นะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลย เมื่อเข้ามาปุ๊บนะครับ ก็จะคล้ายกับแอป TikTok นะครับ นี่นะครับ หน้าหลักก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสำหรับคุณแล้วก็ คนที่เราติดตามนะครับ ช่องค้นหาแล้วก็จะมีเมนูย่อยแยกอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วแต่เราอยากเข้าไปชมนะครับ เข้าไปเล่นนะครับ ข้างล่างก็จะมีหน้าหลักช่องค้นหาแล้วก็อ่าอัพคลิปนะครับ ตรงกลางนะครับ คล้ายกับ TikTok คล้ายกับ YouTube เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็หน้าโปรไฟล์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูหน้าโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้นะครับ แตะเข้าไปนะครับ ก็จะคล้ายกับ TikTok นะครับ ก็จะมีคนที่เราติดตามและผู้ติดตามเรา แล้วก็มีถูกใจบันทึกนะครับ เหมือนกับ TikTok เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีคำอธิบาย
หน้าโปรไฟล์ช่องสำหรับสายรีวิวสินค้าก็จะแปะลิงก์ในวิดีโอไม่ได้นะครับ ก็จะมาแปะในหน้าโปรไฟล์เห็นไหมลิงก์ TikTok ของผม แล้วก็แก้ไขโปรไฟล์แชร์โปรไฟล์หน้าหลักช่องบันทึกส่วนตัวแล้วก็กดใจ
อันนี้ผมเพิ่งเข้าเพิ่งโหลดมาเล่นนะครับ คนติดตามก็ยังไม่เยอะนะครับ แล้วก็จะมาให้จะให้มาดูวิดีโอนะครับ ผมอันนี้ผมเพิ่งโหลดเมื่อวานนะครับ ก็ยอดวิวก็ก็จะขึ้นเร็วเหมือนกันนะครับ อันนี้สี่ร้อยกว่ายอดวิวก็ดีครับ เห็นยอดวิวอย่างนี้ก็หายเหนื่อยครับสำหรับสายทำคลิปนะครับ ยอดวิวคุ้มมากนะครับสำหรับการเหนื่อยในการทำคลิปนะครับนี่ครับ อันนี้ก็สี่ร้อยกว่าวิวนะครับ ยอดวิวมันก็จะ เวลามันขึ้นก็ขึ้นสูงนะครับ มันไม่ไม่ปิดกั้นนะครับผมจะแตะเข้าไปให้ดูในวิดีโอนะครับ ในวิดีโอก็จะมีข้างบนก็จะมีช่องค้นหานะครับ แล้วก็มีช่องคอมเมนต์ตรงตรงข้างล่างครับกดใจคอมเมนต์แชร์บันทึกนะครับ มันก็จะเห็นชื่อของเขาแล้วก็ปุ่มติดตามนะครับคลิปนี้ก็จะคนกดใจก็จะ
น่ารักแบบนี้เลยข้างบนตรงนี้ก็จัดตามหมวดหมู่ที่เราสามารถ
เจ็ดพันกว่าเข้าไปโหลดใน Play Store หรือใน App Store นะครับสำหรับ iOS นะครับ กดเข้าไป Play Store นะครับ เข้าไปปุ๊บนะครับ เข้ามาทำอิทก็จะแตะช่องค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ L E M O N เลขแปดนะครับ แล้วแตะช่องค้นหานะครับ ขึ้นมาปุ๊บนะครับ ก็กดติดตามครับ
ใครเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ต่อให้เพื่อนๆด้วยนะ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย